สวัสดีจ้า มาพบกับช่องกำไลมาศสตอรี่ตามเคยเด้อจ้า มื้อนี้กำไลมาศพามาชมบรรยากาศ ทุ่งปอเทืองจ้า ข้างๆศาลปู่ดอนค่ายเด้อจ้า มาขอโชคปู่ดอนค่ายวันที่ 16 มีนาพร้อมจ้า พาชมบรรยากาศรอบๆเด้อจ้า ทุ่งนาจ้า ลมเย็นดีมากเลยจ้า
ลูกชายไปหาข้าวให้พ่อใหญ่กินก่อนแล้วเด้อจ้า เตรียมของให้ปู่แล้วจ้า กำลังสิย่างไปหาปู่ไปชมบรรยากาศรอบๆข้างในได้เลยเด้อจ้า อันนี้ก็ข้างในเด้อจ้า รอบข้างปู่ ลมพัดต้นปอเทืองไสวสวยงามมากเลยจ้า รอบๆ พู้นเห็นฮอดรถพ่วง 10 ล้อขับไปพู้นจ้า อยู่ถนน
ชมบรรยากาศรอบๆจ้า เย็นสบาย สบายกายสบายใจ
อดใจรอเบิ่งหวยสามตัวตรง เลขสามตัวเด้อจ้า ชมบรรยากาศรอบๆก่อน
อีกฝั่งก็สิเป็นหนองน้ำเด้อจ้า มาจ้า มาเบิ่งเลขมานี่ จุดธูปแล้วแล้ว เห็นบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อจ้า จะเห็นตัวใด มักก็ซื้อ บ่มักก็บ่ต้องซื้อจ้า เบิ่งเป็นแนวทางหลายๆหม่อง เพื่อมีโชคมีบุญวาสนานำกัน ถืกสามตัวตรงตรงจะได้ซอยกันเฮ็ดโรงทานทำบุญนะจ้า มื้อวันที่ 3 เมษายน จ้างหมอลำมาให้ปู่แล้วจ้า แล้วก็สิได้บวงสรวงอยู่นี่ ได้รำบวงสรวงเลยจ้า ยามมื้อแลงสิเป็นรำถวายปู่อยู่วัด อยู่หน้าเวทีหมอลำพู้นน่ะจ้า สงกรานต์ทรงคือสิวุ่นวายจักหน่อยอยู่จ้า วุ่นวายเอาบุญเอาโชคเอาชัยนี่แหละจ้า วุ่นวายก็อดทนเอา อยากมั่งอยากมีเนาะจ้า อยากมีโชคมีลาภ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กำไลมาศสตอรี่นี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า